สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผม สำหรับเช้านี้นะครับ เกริ่นหัวข้อจักหน้อยนะครับ มาพบมาพ้อกันกับแนวทาง ตำลาว ปู่วาปีนะครับ ปู่วาปีเด้อนะครับ บ่แม่นพ่อวาปี ปู่วาปีนะครับผม ตอนนี้ต้องขออนุญาตเกริ่นจักหน้อยนะครับ เพราะว่าปู่ลาวอยากเว้าหน่อยนะครับ ขอให้อนุญาตเกริ่นหัวข้อจักหน้อยนะครับ สำหรับปู่วาปีแล้วก็บ่ธรรมดานะครับ ก็แม่นพอสมควรนะครับ ฝากต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นของธรรมดาละพี่น้องเอ้ย มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากนะครับผม ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับ บ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันนะครับ มักก็จั่งเอา บ่มักก็บ่ต้องเอานะครับ เบิ่งไปเพื่อให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินคิดไป ความคิดความอ่านแต่ละคนก็คิดไปนะครับผม คิดไปทำไปนะครับ มักชอบก็จั่งเอาสำหรับแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณา ฝันดีฝันเข้า จั่งเอาจั่งลงทุนนะครับผม อีกจักหน้อยค่อยไปฟังจากปากปู่วาปีตำลาวตำลาวนะครับ มื้อนี้รวยตำลาว แซ่บตำลาว มื้ออื่นแซ่บตำไทยนะครับ เอาแซ่บๆกันไปก่อนเด้อตำลาวนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาค่อยไปแซ่บตำไทยกันนะครับผม เอา สิ่งที่สิลืมบ่ได้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องพลอยห้านำแน่เด้อนะครับผม นะครับ ก็อาจจะมีหลายสำนักหลายอาจารย์แน่อยู่นะครับผม เลือกเอานะครับ มักชอบอาจารย์ใดก็เอาอาจารย์นั่นนะครับ ก็พิจารณาเอาเองนะครับผม พลอยห้ากับเป็นผู้สื่อกลางให้นะครับ พี่น้องก็มักชอบก็จั่งเอา บ่มักบ่ชอบบ่มีหยังนะครับ สิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับโชควาสนาสิ้นชะตานะครับผม โชควาสนาของคนคือกัน บางคนน้อยๆได้ซ้ำนะครับ บางคนนำว่าซั่นพี่น้องลงทุนว่าซั่นก็บ่ถืก ก็บ่ได้นั่นนะครับ นั่นคือโชคคือดวงของไทเฮาเนาะนะครับ เอาฝากต้อนพี่ฝากต้อนน้อง ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปทางคนละกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ทางสารคาม มิดกันอิงติ่งเป็นเดือนแล้วนะครับ หลังจากพลอยห้าก็บ่ได้โทรหานะครับ หาได้ฟังได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมกริ๊งกรางมาจักหน่อยนะเด้อ แต่ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่มโทรมานะครับ เพราะว่าพลอยห้างานยุ่งงานหลายนะครับ เดี๋ยวก็จะไปลงตำลาว เดี๋ยวก็จะไปลงตำไทยนะครับ มันมาใกล้ๆกัน เอ้า ไปฟังจากปากปู่ไล่ว่า เอา บ่แม่นปู่ไล่ ขอโทษนะครับ ปู่วาปี ตำลาวปู่วาปีพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง ปู่กราบนมัสการปู่
โอ้เจริญพรโยมพอ
<laughs> ข้าน้อยงานยุ่งหลายปู่เลิกบ่ค่อยได้รับ ปู่ตอนปู่โทรมากำลังปล่อยคลิปปล่อย
ว่า
นั่นอยู่นะครับก็เลยอ่ะบ่เป็นหยังดอกตี้เนาะปู่เนาะนะครับ
บ่ไปหยังดอกท่านอยู่ท่านอยู่
ท่านอยู่ มื้อนี้ก็
พอเต้าเพิ่นถามอยู่ตัวไว้ย่ำเรียกกี่บอกเพิ่นโทรมาหาเนี่ยปู่ว่าท่านจะลีลาหลายเพิ่นว่า
บ่แม่นลีลาเพราะว่า เทิงออกพื้นที่แม่ปู่เวลาบ่กับ
พอเต้าเพิ่นว่ามื้อสิถือได้มื้อนี้เพิ่นว่า
ที่
เพิ่นออกควันออกล้นเท่าใดบุ
ที่
เพิ่นด่าย้อน เดี๋ยวสันดอกว่าเพิ่นบันมาเอาไปละปูยังกันดอกไปหาบ่ทันมาเอาดอกสันดอกเดี๋ยวเอาแล้วสิบอกดอกสันดอกเดี๋ยวเพิ่นสิโทรไปหาดอกที่สัน
<laughs> ครับ
ป้าบอกเพิ่นมาเอาในปูว่าซั่นว่า
ครับ
เอามื้อนี้ก็สิให้เลขเล่าล่ะเลขไทยเอามื้อใดล่ะเลขไทยเอา
เดี๋ยวตอนพุ่นละปูไปบายพุ่นละ ช่วงนี้กำลังยุ่งอยู่
บ่าย เลขไทยเอาบ่ายโมงได้บ่บ่ายเพราะว่า
บายบายเฮอรอค่ำๆพุ่นก็ได้ดอกปู
ห้วยคำบ่ได้บ่ว่างนี่โยมพ่อ
บ่ว่างบ่เอาจังใดก็ข้อน้อยสิโทรหาดอก
แม่น เพราะว่าสิไปเจ็บดูกบ่าย 3นี่ก็สิได้
ครับบ่เป็นหยังมื้ออื่นเช้าแต่เช้าก็ได้ปู
แม่นท่านคือเก่าล่ะเนาะ
ครับท่านคือเก่า
ห้วยมื้ออื่นเช้าไปตักบาตรอีกแล้ว
ตักบาตรหมอบ่เป็นหยังปูเดี๋ยวข้าน้อยโทรมีเวลาเดี๋ยวข้าน้อยโทรหา
เอามื้อนี้ไปก่อนเนาะเอาเล่าพัฒนาเฮา
ครับจังใดก็ ครับ
เอาเด่น6ก็พอเด้อมื้อนี้
เด่นไปที่6มันบ่ปู
แม่นเด่น6รอง7
เด่น6 เด่น7ครับผม
อ้าวจับคู่บัดนี้
จับคู่
60
60
64 69
64 69
70 74 79โยมพอ
70 74 79ครับ
มันก็30
30
36 38
36 38ครับผม
คู่โตกันคู่หนึ่งเนาะพอเนาะโตกันนี่26ซะโตกันมีคู่หนึ่ง
ครับ ตัวกันคือ26เป็นห่วงมันบ่
แม่นมันมีเลข10คู่ตอนนี้มื้อนี่
ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา
แม่นวันนี้เอาเลข3ตัวน้ำจัก2หางนะพอเอา
ครับต่อไปเป็น3ตัว
470
4 7 0ครับผม
460
4 6 0
บัดที่นี่ตัวเน้นไปที่60 70
เน้นไปที่ 60 70
แล้วก็64 74โยมพ่อ
6 64 64 74ครับ
เออตำนั้นล่ะเอากับเน้นตัวกันตัวหนึ่งคือ26
ตัวกัน
เน้นให้เพิ่นโลด26ตัวกันนะ
ครับเอาตัวกันวงกลมให้นะครับ
แต่ว่าเลขสามตัวสองหางนี่บ่เน้นดอกพอแล้วถ้าเพิ่นสิเอาบ่เอาก็แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่มักมันบ่ปู
แม่นเพราะว่าตัวเลขสองตัวมันอยู่ในวงกลมอยู่แล้ว60 70น่ะมันก็มีอยู่แล้ว
ครับผม
คันเพิ่นสิซื้อควบใส่กันแล้วแต่เพิ่น
ครับ
โอ้ยว่างหันบัดไปเข้าเลขวิ่งอยู่ฝุ่นอยู่ช่องฟอเพชรฟ้ารวยฝุ่นไปเข้าเลขหนึ่งกับบัด เลขหยังกันเลข4กับเลข1ฝุ่นน่ะไปเลข4กับเลขหยังล่ะมันเข้าอยู่ฝุ่น
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ของข่อยห้ามันเข้าตัวเดียวว่าแม่นบ่เข้าบ่
ยังว่าข้าน้อย ลืมสถิติแล้วบ่ได้ถือลงมานำ
ว่าแม่น6 6กับ9ว่าแม่นเข้าเก้าอยู่บ่แม่นบ่เข้าเก้าตัวหนึ่งว่าของข่อยห้า
ครับครับผม
ทวนมึงอีกก็น่าพอโยมพอทวนมึงดู
สำหรับแนวทางตำลาวปู่วาปีแม่นบ่ล่ะปู่
แม่นแม่น
วันที่15สิงหาคม68เด่น6กับ7แม่นบ่ปู่
แม่น
จับคู่2ตัว60 64 69 70 74 79 30 36 38ตัวกันคือ26แม่นบ่ปู่
แม่น
ขีดเส้นใต้60 64 70 74วงกลมให้พิเศษคือตัวกันตัวเป็นห่วงวงกลมให้เลยได้ปู26
แม่นแม่น
3ตัว470กับ460ครบบ่ปู
ครบครบโยมพอครบ
ขอบคุณปูหลายๆครับปูครับ
อ้าวก็สุดท้ายก็ขอเจริญพรเด้อโยมพอเด้อ
สาธุสาธุ